สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับบนยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดพังงาและยอดเขาที่ว่านะครับก็คือภูตาจอนั่นเองนะครับที่อยู่ในอำเภอกะปงจังหวัดพังงาจากตีนเขานะครับก็มาเจอด่านตรงนี้นะครับก็ชำระค่าธรรมเนียมให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นครับเราก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อได้เลยนะครับสำหรับนะครับรถที่จะพาขึ้นนะครับจะต้องเป็นรถขับ4 4 wheel เท่านั้นนะครับถ้าขับ2ครับเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้ขึ้นนะครับและนี่ครับยานพาหนะของเรานะครับที่จะพาเราขึ้นสู่ยอดเขาในวันนี้ครับ รถของพี่คีนะครับรถตู้ขับ4 4 wheel นะครับ ไปกันเลยครับ เส้นทางนะครับก็จะเป็นดินแดงแบบนี้นะครับสลับกับโขดหินซึ่งนะครับในวันที่เราไปครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่8กุมภาพันธ์นะครับทางก็สบายอยู่นะครับ นี่ครับลุยน้ำนิดนึงนะครับ เจ้าน้องหมูกระทะนะครับ และเมื่อใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับก็มาถึงนะครับลานด้านบนของยอดเขาภูตาจอเรามาถึงช่วงวันบ่าย2กว่านะครับคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ และเรานะครับก็ไม่รีรอนะครับที่จะกางเต็นท์กันก่อนเลยนะครับ บรรยากาศวันนี้ครับถือว่าดีนะครับท้องฟ้าแจ่มใสสวยงาม และนี่ครับก็เป็นที่นอนของผมในคืนนี้นะครับ อภินันทนาการจากพี่คีนะครับเต็นท์หลังคา rooftop นะครับ และนี่ครับก็เป็นชุดอุปกรณ์ทำครัวนะครับจากรถตู้ของเรานะครับเมื่อกางเต็นท์อะไรเสร็จเรียบร้อยครับก็เดินขึ้นมาจากด้านบนนะครับสมาชิกครับก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับสำหรับชาวแคมป์ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ครับอากาศดีมากเลยนะครับตอนเย็นครับจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกด้านบนนะครับ และตอนนี้ครับก็เวลาประมาณ6 โมงนะครับเราก็จะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ตกด้านบน ไปกันเลยครับเส้นทางนะครับก็เดินขึ้นเขานิดนึงนะครับก็จะมีหินลอยนะครับเวลาใครจะมาครับก็เดินระมัดระวังนะครับเด็กๆก็สามารถเดินขึ้นได้เหมือนกันนะครับรองเท้านะครับควรจะเป็นผ้าใบหุ้มข้อจะดีที่สุดเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเดินขึ้นมานะครับประมาณ10 นาทีได้นะครับ ก็มาถึงยอดด้านบนนะครับวิวก็เป็นแบบนี้นะครับสวยงามมาก แต่นี่ครับจุดด้านบนนะครับไฮไลท์ของภูตาจอ
อายคนอื่นสักที
ก็ใกล้ถึงเวลานะครับที่พระอาทิตย์นะครับจะรับลาเราไปในเย็นวันนี้นะครับแล้วก็โชคดีครับเดินขึ้นมาทันนะครับ สำหรับยอดเขาภูตาจอนะครับก็สามารถเห็นทั้งพระอาทิตย์ตกและก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าโชคดีนะครับโชคดีมากๆนะครับก็จะเห็นหมอกนะครับและนี่ครับสิ่งที่เรารอคอยในเย็นนี้ครับก็มาทักทายเราแล้วนะครับ พระอาทิตย์นะครับกำลังจะลับลาเราไปแล้วนะครับในเย็นวันนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ยกให้เป็นการดูพระอาทิตย์ตกนะครับที่สวยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเมื่อนะครับพระอาทิตย์ลับลาเราไปแล้วนะครับแล้วก็เดินลงมาอย่างด้านล่างครับวันนี้ครับสมาชิกก็ประมาณเกือบเป็น100คนเลยนะครับรถก็ประมาณ50กว่าคัน และนี่ครับลงมาครับก็มีพี่เหลียนะครับย่างหมูไว้รอแล้วนะครับ และเมื่อนะครับแสงอาทิตย์หมดไปครับความหนาวครับก็เข้ามานะครับก็มีการก่อไฟนะครับไล่ความหนาวกันหน่อยนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ และก็ได้เวลานะครับอาหารเย็นนะครับวันนี้ครับก็จะมีสุกี้นะครับหมูกระทะของเรา และแล้วครับก็ได้เวลาครับล้อมวงนั่งปิ้งหมูกระทะพูดคุยกันนะครับตามฉบับชาวแคมป์ ก็เป็นการนะครับปิ้งหมูกระทะที่อร่อยอีกทริปหนึ่งเลยนะครับอากาศข้างนอกครับเย็นมากเราก็นั่งใต้รูฟท็อปของรถตู้นะครับ แบบนี้ครับพี่คีครับก็มาก่อไฟนะครับไล่ความหนาวสักหน่อย หลังจากค่ำคืนนะครับนอนหนาวกันไปแล้วนะครับก็ได้เวลาครับตื่นเช้าครับเตรียมไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับจากยอดเขาภูตาจอ สำหรับด้านบนภูตาจอนะครับก็ไม่มีไฟฟ้านะครับใครที่จะมาครับก็ต้องเตรียมตัวมานิดนึงนะครับแล้วก็ไฟฉายครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับการมาที่นี่ครับ และที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็ไม่ใช่ใครมาก่อไฟนะครับก็เป็นไอหมอกนะครับที่ลอยมาจากด้านล่างนะครับขึ้นสู่ด้านบน และนี่ครับทุกคนครับ หมอกเต็มเลยนะครับเช้านี้ หมอกฟุ้งมากครับ บรรยากาศครับดีครับหนาวด้วยนะครับลมก็พัดแรงตลอดเลยนะครับต้องมีเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับและนี่ครับความไม่ย่อท้อของเรานะครับ โดยความที่อยากจะดื่มกาแฟนะครับบนยอดเขาก็การน้ำมันนี้นะครับใช้เวลาต้มนะครับให้น้ำเดือดนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยนะครับ
ไม่ละถือแก้วเปล่าขึ้นมาถ่าย
นี่ครับทุกคนครับสู้ชีวิตมากนะครับขนาดริมน้ำนะครับลมก็พัดแรงนะครับตลอดเลย มาแล้วครับทุกคนครับสิ่งที่รอคอยนะครับเช้านี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ มาหายนะครับเช้านี้เพราะว่าโดนควันจากหมอกนะครับบังหมดเลยนะครับ
เอามาเลยนั่น
ก็สำหรับภูตาจอนะครับก็อยู่บนความสูง 1,350 เมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลสามารถนะครับชมวิวได้360องศาเลยนะครับที่นี่ครับมีห้องน้ำนะครับ2ห้องไฟฟ้าไม่มีนะครับ และในตอนนี้ครับก็เวลาเกือบจะ8โมงแล้วนะครับทุกคนก็ได้ทยอยลงไปนะครับส่วนเราครับก็ยังเก็บภาพไว้ด้านบนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปยังที่เต็นท์ของเรานะครับ อากาศครับก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากที่ตอนเช้าครับหนาวมากๆ เมื่อลงมาถึงด้านล่างครับ ก็มีนะครับแม่ครัวของเรานะครับ พี่เหรียญนะครับจัดเตรียมอาหารไว้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูทอดนะครับหรือว่าข้าวต้ม ก็หลังจากที่เรานะครับรับประทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาเก็บของนะครับ ลงจากเขา ก็มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ สำหรับหน้าแล้งนะครับณตอนนี้ครับวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับที่เราไปนะครับ ทางนะครับค่อนข้างที่จะสบายกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยนะครับ แต่รถนะครับจะต้องเป็น 4 wheel เท่านั้นนะครับขับ 2 ไม่ได้เลยนะครับจากที่เมื่อก่อนนะครับจากตีนเขานะครับขึ้นมาสู่ยอดด้านบนใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ครับก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงหน้าฝนนะครับอาจจะเจอร่องน้ำหนักกว่านี้นะครับอาจจะลำบากมากกว่านี้ ก็เน้นย้ำนะครับด้านบนนะครับมีห้องน้ำ2ห้องนะครับก็ประหยัดน้ำกันด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ครับไม่มีไฟฟ้านะครับสัญญาณครับก็มีอ่อนๆนะครับไม่ได้แรงมากสำหรับคนนะครับที่อยากจะมานะครับ แต่ว่าไม่มีรถส่วนตัวครับก็มีบริการนะครับรถรับส่งนะครับ ก็สามารถ search หาใน Facebook หรือว่า Google ได้เลยนะครับก็จะมีผู้ให้บริการนะครับ คอยรับส่งเราอยู่นะครับ สภาพเส้นทางนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก่อนถึงด่านนะครับ ก็จะเป็นหินนะครับเป็นดิน ส่วนก่อนจะถึงยอดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นทรายแบบนี้นะครับ ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าขับเก่งๆนะครับ ผมว่าก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ณตอนนี้นะครับณที่เป็นหน้าแล้งตอนนี้นะครับแต่ถ้าหน้าฝนก็คงจะลำบากนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือภูตาจอนะครับอำเภอกะปงจังหวัดพังงาขอบคุณมากครับ